ปีนี้ว่าอยากเซาลำ
ไอ้แต่ซ่อนอยู่ตี
อยากเซาลำเพราะว่าหนึ่งด้วย
เออ
สุขภาพร่างกาย
เออ
เป็นหมอลำเนี่ยบอกตามตรงบ่ยืนจะคน
เอาหัวทั้งสั้น นี่คือสิ่งที่ขอยอยากคุยกับคุณเจ้าเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ยากมากกับการเป็นตลกในยุคนี้ดูวงไหนคือบ่คำบ่พูดแน่
เอาตอนสั่น
บอกคือว่าบอกกับบอกพูด
ยังเดียหาในกันอยากหาอยู่ว่าปีนี้เขียนก่อนว่าเสียจากวง
เขียนให้วงไหนเนี่ย
เออ
ไปมาเบิดแล้วพี่น้องไปมาเบิดแล้วบัดนี้มันเป็น เป็น
ไปมาเบิร์แล้วต่อไปเนี่ยอาจจะไปอยู่กับพรจากฟังแสง
เออพอส่วนแม่ส่วนแม่ไปนำ
อ่ะ หาในสีสารซะ
พี่ครูเก่าพี่น้องเบิ่งคันเก่าซ้ำๆซัก
อืม
มีเส้ง
ๆเซ็ง
เส้ง
เซ็งค่ะ
ผู้เล่นก็เส้งจะหากระบอยบานก็สิพยายามคัดสรร
ไม่ซ้ำไม่ก๊อปไม่ทำตามใคร
นี่
เออแต่ตลกนี่ต้องใส่ปฏิภาณไหวพริบความสามารถความทะเยอทะยานความสวรรค์ความแสดงก็ล่ะเนาะ
อืม แล้วคอนเซ็ปต์ปีนี้ล่ะสิ่งที่สองก็หนึ่งจริงๆเนาะความรู้สึกที่ใจวะ พี่น้องครับผมนมเจียราครับจิตละเล่นจิตละเล่านะฮะขออนุญาตคุยครับทีมตลกที่คอยอวยแล้วไว้ดีว่าดีครั้งดีแน่ ได้หาฟ้าสัมภาษณ์อะไรประมาณเลยครับสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
อ่าในน้องไหนน้องไหน
ครับพี่น้องเอ้ยยังสิเสยเสยไว้คือผมสมัยใหม่เด้อก็จะเสยอยู่เรื่อยย่ามสิอยู่กับบ่มือ จะได้ให้ไว้อากาศของเลี้ยงเสียกองกองคือเห็นครับ อาจจะได้อื้มผลพัฒนาเก่าก่อนก็ได้รับบ่อยถ้าก็เสียทางถึงผู้หลายได้นะมาได้สวัสดีพี่น้อง
เดี๋ยวไปหมดแล้วอันนี้น้ำตกอ่ะ
ครับตัว ไม่ได้ทำเสียเวลาไม่ล่าครับพี่
โอ้เขาเป็นศิลปินเป็นหมอลำหมอลำอยู่ที่พญานี่ตรงตัวตัว
เอาตรงตัวกับกับตั้งว่านี่เวลาจำกัด
เออ
สวัสดีครับเวลาน้องคอยเบิกบานตอนนี้
เออ
ที่นี่เนาะฤดูกาลนี้
เออ
เออ
จากการเสียงสะกิดใจหัวลำเศรษฐกิจใจหัวหน้าท็อปธนาชัยค่ะ
เสียงไอ้ท็อปไล่มาเลยว่ากระชับกระชับกระชับ
กันครับ
เรียกแก
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไม่สิดีกว่าคอยบอกได้ว่าปีนี้ไปในเรื่องเมืองตลกก็คือคอยประทับใจผู้ชมของคนที่ดีอันนี้ชมด้วยความที่เราไม่ได้สนิทชิดเชื้อไม่รู้จักกันนะแต่ว่าดูแล้วรู้สึกว่ามันชอบ
ครับ ครับ
แล้วคอนเซ็ปต์ปีนี้ล่ะสิ่งที่สองก็หนึ่งจริงๆเนาะความรู้สึกที่ใจวะ
ปีนี้กับสิ่งที่สองคนครับ
ต้องเห็น
ไปไปคือเขาเห็นจากน้อยไปหาใหญ่
อืม
ผู้พระขอนั่นแต่ว่าตั้งได้หลาย
อืม
หัวหน้าคนก็ว่าเห็นตามทุนเห็นตามเงินที่มีใจก็อยากได้หลายอยู่ดอกอยากได้แบบง่ายคือเบิ่งหมดล่ะอยากได้คนได้หลายแต่ว่าเขาเบิ่งกำลัง
อ่า เออ
ศิลปินตลก ก็สิเป็นเจ้าหาครับบอลหวานภาพปีนี้จะว่าช่วงฤดูกาลนะครับการไหนก็จังมากันไปผู้ใดสิไปสิมากก็ต้องแบบว่าติดตามเบิ่ง
กับเป็นธรรมดาของฉายาเออเป็นลบลอยรอยเวทีรอยคณะ
และ ต้องการพาตอนนี้เนาะที่ พัฒนาอย่างเริ่มเริ่มต้น
เออ
ตอนนี้พี่น้องมีคนไปกินบ่ไหล
อืม
เส้นอยู่แค่รักที่สองแสนปลาย
เออ
สองแสนต้น
อ่า
สองแสนกว่า
เออ
แต่ถามว่าราคาอยู่ที่ระยะทางหรือคุยกันได้
เออ
คุยกันได้นี่ ตลกอย่างทุกห้องสองคนเพราะว่าทูเป็นน้องบอลเบิกบานหรือหาฟ้าสะท้าน
มันจะงานไปเองเนาะ
เด้อ
จะงานไปเองก็บ่หาย
เอาว่าเป็นตำรวจเสด็จบอลได้นี่
อ่ะ
ทีมบอลได้นี่คู่ดานบ่เห็น
บ่มีเท่าท่านเจียนพี่น้องคนอยากเห็น
อ๋อ
ไปฮอดธนาบาลเพิ่นก็ว่าอยากให้หัวหน้ารับสู่ฟังเขาก็รับ
เออ
ฟังกันดิไปยืนยันกับพี่กับน้อง
เอาจริงๆพี่น้องครับคือจำว่ามันนี่มีเวลาคุยหน่อยเพราะว่าแต่ละคนนี่มีประเด็นอยากคุยหลายแม่งเออ
ครับ เออคุยหลาย
ยังเดี๋ยวหาเนี่ยก็อยากหาอยู่ว่าปีนี้เขียนก่อนว่าเสียจากวงเออ
โอ้
ยังปีนี้ก็ชัดเจนจริงบอว่าอยู่กับเสียงของจิตใจ
ตอนเพิ่นรู้อันนี้
เออ
ดูเรีย
เออ
อันประเด็นประเด็นติ
เออประมาณ
ล่ำก่อนก่อนล่ำก่อน
เออเอาล้ำบอล
การรับกันและ
เขียนให้วงไหนเนี่ย
เออ
การหลายๆวงพี่น้อง
อืม
หลายวงอยู่
มีวงไหนแน่ตอนไหนวะ
ติดตามแบบเอาวงวงเจ้าของนี่ก็แม่น
อ่า
เรื่องจิตใจจะหาแต่
เสียงสะกิดใจ
อืม
ในท้องเมือง
เงาบาป
เงามา
เออ
เสียงอีสาน
เออ
เรื่อง
มีเงินดื่มสาบมีอำนาจดื่มโต
โอ้
อืม
ของฤดูกาลนี้
วงไหนอีกคะ
ตะเกียงไก่อีสานศิลป์
อืม
ซื้อเรื่องวางไหน
หมอลำลอยล้าน
อืม
อันนี้แป้งนี่
ซื้อเรื่องมา
เสน่ห์มายาน้ำตาคอหมาย
สามสามคณะแล้ว
อ่า
สามเนี่ย
ทำแล้ว
ที่นี่สร้างเราตั้งสิเนี่ย
นะ
ถ้าเราคณะที่สี่แล้ว
สีอะไรเนี่ย
สร้างเรานี่แหละเรื่องนี้ละคุณ
เออ
ประมาณนี้
สีขาวแล้วนึงบอก
ที่คณะ
เอามาขึ้นมาหลายก็คณะหลายก็นั่นอยู่
ปฐมฤกษ์โซ่
เออ
วงสองของพอดาบสอ
เออ
ผู้ห้ามมากินหนังผู้สร้างนี้เมียนอยู่
อ่า
นั่น
เบา
บานิกามันก็มีหลายคณะคณะน้อยคณะกลางคณะใหญ่
เออ
ค่ะ
อืม
แต่ว่านี่เอาเบื้องต้นที่ว่าพี่น้องเห็น
อืม อืม
มานี่คือติดตามเลยเอาระเบียบวัฒนศิลป์เรื่องนึง
น่ะ
เออ
คุยไปทุกวันมันโลกอ่ะได้ไง
อันว่าทั้งสี่ใจใหญ่
ไปไหน
เออ
รู้สึกว่าเจ้าจิตแจ้งให้หลายคณะเสนอเปิดตอนนี้และอาจจะลำซ้ำหรือมีเงินกับการแต่งข้ามเรือ
เออ เออ
เออ
ปรับพันรับเรื่องต่อกรให้คณะนั้นคณะนี้
เออ
เออ
อังตีจ้า
อาจจะไหน
เศร้าเล่นตลก
เศร้าอะไรหรอกล่ะเศร้าอะไรหรอก
ก็ได้
เราได้สายเรียนแล้ว
เออเอา
เขียนก่อนล่ำนี่หมายถึงว่าเฮาเฮาก็ส่งเสริมได้อีกด้านหนึ่งเนาะ
เออ
เขาเจ้ามาหาก็บ่แม่นว่าเฮาเสียราคาแบบว่าบักใดบักนั่น
เออ
ผู้คนมีหน่อยเฮาเอา
อืม
เพราะว่าเขาเจ้าเสียในฝีมือเฮาเพิ่นจังมาจ้างจังซี่นะบ่แม่นว่าข่อยต้องเอาราคาเท่านั้นเท่านี้ต้องแพงเท่านั้นบ่บ่บ่เอาผู้เจ้าไปรับของสวรรค์ปีนี้
เออ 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 เอาครับ
คนมักปีหน้าจังว่ากันใหม่
ป้า
เดี๋ยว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 หลายคณะแสดงว่ายังจะบอกเลยอาจจะด้วยอย่างเต็มก่อนล่ำบอล บ่ด้วยบอก
บ่ได้กินเลยไข่ตอนที่แต่
เราเราบอกอยู่ว่าปีแรกเป็นปีสมนาคุณ
เออ
เป็นปีทดลอง
พี่น้องมีงบเท่าไหร่จึงจ้างได้ราคาเท่านั้น
เออ
แต่ว่าปีต่อไปคันโอ้ผลงานพัฒนา
ครับ
ขอเอินเด้อ
เออ
ขอห้องเยอะราคาเท่านั้นเท่านี้
อ่า
นะเป็นบ่
แม่ตะกี้ตะกี้ก็บ่ได้เขียนหลายวงสมัย
แล้วเกี่ยวกับแรกเห็นเสียงอีสาน
ที่ให้เสียงอีสานก็เฉพาะที่เสียงอีสาน
เออ
แต่เขียนแต่วงเจ้าของอันนี้มาปีคายเนี่ยล่ะมีมีสร้างเรามีมันแจ้งแจ้งต่อมา
เออ เออ แต่ปีหนึ่งหลายแห้ง
ปีนี้ก็เริ่มขยับขยายก็เพราะว่าในวงการตอนนี้ก็บ่หลายคนผู้ที่เคยเจ้าเขียนคือว่ายะหากันอายุน้อยสุด
เออ
ในในในบรรดาที่เขียนก่อนนั้น
เออ
เขียนคอลัมน์เนาะ
แม่ เดี๋ยวให้ไปเจาะเจ้าอีกทีนึงเพราะว่าเพราะว่า
เออ จะไปหากันเลย
แม่ แต่ว่าบอยเนี่ยก็นี่คอยต้องเจาะเจ้าเด้เจาะเจ้าเออเดี๋ยวมันสุวาหน่อยหนากับมู
เออถามเขา เออ
จ้ะ
อยู่วงไหนคือบ่คำบ่พูดแท้
เอาก่อนสั่น
บอกคือว่าบอกกับบอกพูด
กันชักแล้วเนาะหนึ่งฤดูกาลผลัดเปลี่ยนผลัดไป เออ
อันพี่ที่ได้ไปสัมภาษณ์แล้ว
ผมเป็นเรื่องแล้ว
ว่าสาวเรา
จากหนึ่งฤดูโชว์
ค่ะ
ครบหนึ่งฤดูกาล
ก็ ครบหนึ่งฤดูกาล
เออ
ตามหัวจิตหัวใจ
อ่า
ปีนี้ว่าอยากเศร้าล่ำ
ไอ้แต่ซ่อนอยู่กับตี
อยากเศร้าล่ำก็ว่าหนึ่งด้วยสุขภาพร่างกาย
เออ เออ
เป็นหมอลำเนี่ยบอกตามตรงบนยื่นจากคน
เอาหัวทั้งสั้น
สังเกตว่าพี่
อีหลี
อันนี้ก็จะเล่าตามความคิดเจ้าของ
เออ
เบิ่งเลย เบิ่งพี่เบิ่งน้องเบิ่งพ่อเบิ่งแม่เบิ่งครูบาอาจารย์
เออ
ผู้ใดเป็นหมอลำนี่ ใช้สุขภาพเป็นหลัก
อืม
ทำงานกลางคืน
อืม
ออกหนาเวทีเนี่ยอุ้ยจังหวะหนาหันตูบุรี
เออแต่ว่าเราอี
หนา ควัน
เออ
ตีแก้วมาให้หนาห้าง
สิจับก็บ่ได้
สิคงบ่ได้ค่ะอันเท่มากปุ๊บ
เออ เออ
มุ้ยนี่รับเป็นมารยาท
เออ
ค่ะ นี่มองว่ามันเป็นจุดที่ทำให้สุขภาพเราเสื่อมเสีย
เออ
อยากซ่อล่ำแต่ว่าอ่านจะของ
อืม อืมไม่เปิดดิ
ค่ะไอ้ท็อปน่าใช่เพิ่นสิมาเห็นวงแต่หัวหน้านั้นคือหัวหน้าโจดุมานีเนาะ
เออ อืม
โอ้ยคุณพ่อ
อืม
พ่อคอยนี่ละ
อืม
เออก็เลยอำลาด้วย ด้วยหัวจิตหัวใจที่ โอเคต่อกันนี่พี่
อ่าเออ
ไม่ได้มีอะไรเลย
เออ
ค่ะ ก็บอกว่าพอจะออกไปโซเชียล
เออ
จะออกไปทำโซเชียลแต่ที่ท็อปธนาใจแกมาทำวงปีแรกเนาะ
อืม
หมอลำปีแรก ตั้งให้นับหนึ่งใหม่
เออ
มันบ่มีไผสิเร้อยงานสองร้อยงานดอก
เออ
เริ่มต้นที่ยี่สิบงานสามสิบงานสี่สิบงาน
อืม
คันถามว่าไปได้ไหมไปได้
อืม
เหมือนเป็นจ็อบเป็นอะไรไป
อืม
ต้องแต่รับปากอ่านซ้ายเข้า ตอนนี้ก็คือทำโซเชียลควบคู่แล้วก็เดินสาย
วง
กับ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 วง
อ่า
เหมือนมาอีสานลำเพลินตอนนี้ เอาบอกพี่น้องไปตอนนี้เสียงเศรษฐกิจแต่เขามีจากการเปลี่ยน
เออ
อ่า แต่ยังว่างหลายอยู่
เออ
การต้องทำการการันตีกับพี่น้องคือมาใหม่เนาะอาจจะไปเปรียบเทียบใช้วงใหญ่ๆเพิ่นวงพ่อแม่ครูบาอาจารย์นี่ก็อาจจะฝากไปเปรียบเทียบเพราะว่า
เริ่มต้นคือเท่าไหร่ราคาจ้าง
แสนกว่า
แสนกว่าเออ
แสนกว่าบาทได้พี่น้องแสนปลายๆ
เออ
เทศกาลนี่ก็จังสองแสน
อืม
อืมก็สิพยายามบ่ให้มันเกินไปนี่หรอกเพราะหนังเพิ่นมานี่คือนโยบายของเพิ่น
ครับ
อยากคืออยากไปหารับใส่พี่เอาใจน้องผู้เพราะว่ายุคต่อไปนี่แต่สิเป็นจังไดเนาะ
เออ
การทำมาหากินคนเฮา
เพราะว่าอีหลีทุกวงเกิดใหม่กันหลายต้องสู้กับโซ่สองโซ่เชียวกันว่ากันไปเอาเดี๋ยวเขามีเวลาคุยหน่อยอีหลีพี่น้องครับเพราะว่าไอ้มุ้เจ้าข้างเขาเจ้ากดดันมุกเขาแล้ว
ครับ แม่นแม่น อืม เออ
บัดที่นี่วนกลับมาความเป็นตลกของเสียงสะกิดใจปีนี้เนี่ย
ครับ
โอเคแหละมุ้เจ้าเรียนในฝ่ายเมืองในสองสามอันนี้ก็จะเป็นสารพันซะซะเป็นรักเนาะ
ครับ
ค่ะ
ปีนี้สิกลับมาทางนี่เรื่องบอเสียงเมืองได้ดีบอหรือว่าจังไหน
อันนี้ก็ อยากให้พี่น้องติดตามนำเบิ่งเนาะเพราะว่ายายหากับบอยบานก็สิพยายามคัดสรรแต่ละไร่
อืม อืม
แต่ละตอนแต่ละมุกอยากให้พี่น้องจดจำสารพันนี่กับพี่น้องจดจำเนี่ยกับกระแสข่าวที่มันเกิดขึ้นมาแต่ว่าเฮาบ่ได้โจมตีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
อืม เออ
อืม
เออ
เฮาก็บอกคนไปนำว่าทางดีก็มีทางบ่ดีก็มี
อ่า
อันอันนั้นยกตัวอย่างสารพัน
เพราะว่า ฮะ
อี พี แรก
อันนั้นคือ
เออ
แรก
ซึ่งเขาไปเข้าใจแน่
ค่ะ
เออเนี่ยเนาะ
แต่ว่ามันดีนะ อันนี้ในมุมข่อยเด้อพี่น้องถ้าเกิดผู้เจ้าแบบ
อืม
คือเดี๋ยวความอีกทุกคนเนี่ยตลกมันบ่ว่าเล่นจบแล้วเพื่อจบไปแล้วคือจะบอกว่า มันคนเมืองเมืองเรามันเพราะมันจำเลยเรามันบ่ตลกแล้วไหม
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดเข้าแบบตลกปีนี้ของเสียงสะกิดใจสิเล่นกับสถานการณ์มีอย่างเด่นถึงรูปจะแต่งถึงมาเลยสุดนะก็สิดีได้ไปว่า
ก็สิพยายามแบบนั้น
อันอัน
เออ
อันอยากจะบอกว่าไม่ซ้ำค่ะ
ไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำ
เอออืม
ไม่ซ้ำไม่ก๊อปไม่ทำตามใคร
นี่
เช่น อี พี แรกที่เห็นไปเป็น
เออ
สารพันยะ
อ่า
เออ อี พี สองผ่านแต่ว่าหันหนึ่งล้านอยู่แล้วในใน TikTok
ก็คือ เออเออ
ค่ะ
ไปจังหัน
อี พี สาม
อ่า
มีเร็วนี้ไม่ซ้ำค่ะ
แล้วก็สิมีรูปแบบลำเลียงต่อคอนให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเป็นในรูปแบบไลฟ์สดคือแบบลำสมัยเก่า
เออเออ
ค่ะ
เน้นเอาเรื่องเอาเล่าวสร้างความมั่นใจครับเจ้าภาพแล้วก็คนนี้สิมีการตั้งเวทีการแก้งให้พี่น้องเบิ่งว่ารูปแบบสเปคปีนี้เป็นแบบไหนแบบไหน
มือไหนมือไหนบอกพี่น้องก่อน
อันนี้ก็คร่าวๆก็คือประมาณอันไลฟ์สดลำเรื่องนี่วันที่ยี่สิบสาม
อ่า
ยี่สิบสาม
แต่ว่าอันตั้งเวทีการแก้งนี่เดี๋ยวทางหัวหน้าเพิ่นสิแจ้งมาอีก
เออ
ยี่สิบสามเดือนไหน
เดือนนี้สิงหาเหรอ
เดือนสิฮอดแหมสิงหาแหม
จะบอกให้มันละเอียดมากแน่
เล่นยับยิงกล่องมันสิตกเฟรมแล้วสวม
คุณ
เอาเอาเอาถึงท้ายนี้พี่น้องครับผมจริงๆขอยังย้ำอยู่ว่าขออยากพูดคำสอนคนอีกหลายเรื่องเพราะว่ามันมีหลายประเด็นที่ต้องคุยกัน
เอาเอาสิไปนั่งไปบ้านพักไป
รู้เรื่องเอานี่ครับบอกอยู่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดถ้าเกิดผู้เจ้าตั้งอีกเทอมสุขออย่าไปท่าขอนแก่น
เออ เออไป
ค่ะ
เออไปหาไปหาเอาสุดท้ายนี่เข้าว่าตลกเป็นศาสตร์และศิลป์ที่ยากที่สุดในวงหมอลำตอนนี้แดนเซอร์เป็นท่าเก่าใดล่ำเรื่องเรื่องท่าเก่าใดเออล่ำเรื่องเก่าใดแต่ว่าตลกนี่มันต้องเปลี่ยนตลอดฝาก
ไป ครับ
อืม
ถึงคนที่เข้าใจนะกับคนที่ว่าเข้าใจว่าแบบโอ๊ยตลกก็ตลกเลย
หมอ หมอลำนี่เพิ่นเขียนก่อนลำมาก็สามารถซ้อมนำเรื่องนำเล่าวนำกลอนได้
อืม อืม
จนจบฤดูกาล
จนจบฤดูกาลยากมากก็เปลี่ยนเรื่องที่สอง
ถูก อ่ามิปากสลับสลับ
แต่ เออแต่ตลกนี่ต้องใส่ปฏิภาณไหวพริบความสามารถความทะเยอทะยานความสวรรค์ความแสดงแล้วล่ะเนาะ
อืม
อ่าอย่าเพิ่มเรียกว่าตลก
เออ เออ
เออ
เอาหมอลำเขียนกลอนลำมาทองตามกลอนลำนั่นเล่นจนจบฤดูกาล
อืม ถูกต้อง
เต้นซื่อคือกัน
เออ
เพลงมาเต้นตามเพลงเต้นตามคู่คู่สอนฝึกจนจบฤดูกาล
เออ จนจบฤดูกาล อาจจะมีในจังหวะบอกว่า บางกลางๆอาจจะมีเพิ่มเพลงเห็นตามไหม
แม่นค่ะเพิ่มเพลงเปลี่ยนเพลงใหม่แต่ตลกยังไงคะ
เออ
ตลกนี่โอ้เป็นเรื่องที่ยากเลย
ยาก
แค่สิลายเท่าไหร่
นี่คือสิ่งที่ข้อยอยากคุยกับคุณเจ้าเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ยากมากกับการเป็นตลกในยุคนี้ สมัยที่เขาเมืองลงหน่อยลุงศรีสารเพราะในเมืองเหล่าเมืองอีกก็คืออันเก่าเข้าไปยังมวนอยู่แต่ว่าทุกเมืองเนี่ย
แต่ว่า
เมืองสองเทือเทือสามนี่โอ้ยบ่มวนเหรอเด็
แต่ว่าคันถือใจคนนี่
เออ
บ่อยากให้เฮาเปลี่ยนง่ายเด้
เออ
เรือจึงได้ได้กินโดนเด้มุกเป็นแม่นบ่แต่มุกนี่ล่ะเฮาต้องตอบโจทย์ต้องพัฒนาเจ้าของ
เออ ใช่ อืม
อยู่ตลอดเวลา
อืม
มันมีมีหยังมากเขาแบบขอมาปรับมาเปลี่ยนกัน
อืม
เนาะไปก่อนทั้งสิบปีเลยทั้งถึงไล่ที่แล้ว
ไป คอยขึ้นอันนั้นเจ้าชิดอันนี้ อันนี้
เออ
ว่าว่าว่าเอินมายังไงว่าซุมื้อนี้โซเชียลเป็นหลัก
คือตลก
เออ
อ่ากะลกเล่นเปิดพวกมุกนี่
อืม
มือต่อไปเล่นมุกนี่มุกนี่มุกนี่มุกเก่าพี่น้องเบิ่งอันเก่าซ้ำๆซาก
อืม
มีเส้ง
ๆเซ็ง
เส้ง
เซ็งค่ะ
ผู้เล่นก็เส้ง
นี่คือเข้าใจได้
ผู้เล่นก็เส้ง
เออ
แต่ถ้าทีม ถ้าทีมคุยกันได้หรือว่ารุ่นเล่าเต้าเดียวกันเกมเดียวกัน
เออ
อายุอานามไล่เลียกัน
เออ
หรือว่าเข้าใจกันในการทำงานเนี่ยจึงง่ายไง
เนาะ
ขนาดเปลี่ยนอันนี้ปะละปะแต่คือเอาน้ำกันเนี่ยคือ
เออได้
จังสี่เลย
โอเครู้เรื่อง แต่ว่าใดๆคือการที่ข่อยได้พูดกับสองคนเนี่ยข่อยคาดหวังก็คือข่อยคาดหวังตลกสารพันยะขอกับสถานการณ์ความรักอันนี้
เออ มามาธนาคาร
ครับ
มาสารพันยะของสถานการณ์มันมีความกัดจิกแบบมีศิลปะ เออ
ตาดีเนาะเอียดโอ้สาธุพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
โอ้ยสิ่งขออนุญาตที่เสียงสะกิดใจน้ำโอกาสหน้าก็แล้วกันนะฮะเมื่อนี้ซ้อมนี่ก็แล้วกันพี่น้องครับอ่านค้นหานะฮะขอบคุณหลายๆครับผมดีเดย์อัปเดตแล้วก็ฝากติดตามความเป็นเยหาและปล่อยเบิกบาน
โอเค ครับ
ค่ะ
ในนามสกุลเสียงสะกิดใจ
จ้ะ
ผมเก่าแล้วนะ
โอเคจะขอเปลี่ยนเด้อ
เออ
ครับ
ก็ไปไข่ลงคลิปว่าท่านแล้วเพราะกันล่าพงไปได้หมื่นสองหมื่นว่าเอาเนี่ย
โอ้ยรถปนาน
ไปมาเบิดแล้วพี่น้องไปมาเบิดแล้วบัดนี้มันเป็นเป็น
ไปมาเบิดแล้วต่อไปเนี่ยหาสิไปอยู่กับพรจากฟังแสง
เออพอส่วนแม่ส่วนแม่ไปนำ
อ่ะ ฮันนี่สีสารซะเอาไปแล้วไปแล้วสวัสดีครับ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 
สวัสดีค่ะ
โอ้ย